อ่ะล่าสุดเหมือนไปเปิดคาเฟ่ที่บ้าน
ใช่ค่ะ จริง ๆ ร้านผ้าไหมเป็นหลักนั่นแหละค่ะ แต่ว่าตอนแรกก็คือมีร้านเดิมอยู่แล้ว แต่เราซื้อที่เพิ่มก็เลยอยากจะขยาย ก็เลยทุบร้านเก่าอันเดิม แล้วก็ทำใหม่ให้มันใหญ่ขึ้น แล้วก็เลยขอแม่ล็อกหนึ่งทำเป็นคาเฟเล็ก ๆ ในร้านผ้านั่นแหละค่ะ จริง ๆ ก็รองรับลูกค้าที่มาซื้อผ้า เผื่อใครร้อนก็เข้าไปนั่งในห้องแอร์ได้ค่ะ
คือเราก็คือชอบทำทำพวกนี้อยู่แล้ว
เราทำขนมอยู่
ใช่
เออ
แล้ว
ใช่ เพราะเหมือนกับว่าพอดีที่กรุงเทพเดียก็ทำธุรกิจชานมไข่มุกกับ partner อยู่แล้ว เขาก็เลยเหมือนกับว่าก็เปิดคาเฟก็ได้ เราไม่ได้แบบยากอยู่แล้ว เพราะว่าเรามีทีมเราพร้อมอยู่แล้ว มีสูตรทุกอย่าง ก็เลยคิดว่าก็ตอบโจทย์ดี ก็เป็นอะไรที่อยากทำอยู่แล้วด้วย ก็เลย อา โอเค เปิดคาเฟเลย
ตอนนี้เปิด
แล้ว target ลูกค้าที่นู่นเป็นยังไงบ้าง
ส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะที่มาซื้อผ้า แล้วก็ร้อน ๆ อา เข้ามาซื้อกาแฟแก้วหนึ่ง แล้วก็จะมีคนในตลาดผ้าด้วยค่ะ ก็ได้หลายวัยเลยค่ะ
ลงทุนเยอะไหมคะอันนี้
ไม่ได้เยอะ เป็นร้านเล็ก ๆ แต่ก็ จะว่าไม่เยอะก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบบานปลายขนาดนั้นน่ะค่ะ เพราะว่าเราก็คุมงบให้อยู่ในใช่
ที่ของเรา
แล้วก็ไม่มีค่าเช่าด้วย ก็เลยสบายตรงนี้อะค่ะ
แต่เดียร์น่าตอนนี้ก็เหมือนเจ้าแม่ธุรกิจนะทำเยอะจนทุกคนงงมาก เยอะ
ไม่รับเป็นละครแล้วเหรอ
เยอะไปหมด
รับรับละคร แต่ว่าก็เหมือนกับพอดีมีธุรกิจของที่บ้านด้วย เราก็เลยเหมือนกับ
อาค่ะ
มี เขาเรียกว่าไง เหมือนเรามีช่องทางที่จะช่วยโพรโมตได้ เราก็ทำให้เต็มที่อย่างงั้นน่ะค่ะมากกว่า แล้วก็เหมือนทำธุรกิจอะไรต่าง ๆ ให้มันหลากหลายด้วยแหละ เพราะบางทีวงการบันเทิงก็ไม่แน่นอนเนาะ อย่างช่วงโควิดเราก็จะเห็นกันอยู่ว่ามันก็เงียบไปเลยจริง ๆ เพราะฉะนั้นก็มีอาชีพที่ สอง ที่ สาม รองรับไว้ก็ดีเหมือนกัน
แล้วจะต้องแบบแบ่งเวลาไปดูที่โน่นยังไงไหมกับกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
อย่างบางคน เออ
ก็แบ่งเวลานะคะ บางทีวันว่างก็เข้าไปดูที่ เอ่อ ครัวทำขนมบ้างดูออร์เดอร์บ้าง
อืม
แล้วก็ร้านชานมไข่มุกก็ตระเวนดูทุกสาขาอะค่ะ มี สาม สาขาตอนนี้ในกรุงเทพ ก็แล้วแต่ช่วงว่างก็ไปบ้าง มีงานก็ไปโพรโมตร้านบ้าง เราจะเป็นหน้าร้านมากกว่า
แล้วอย่างที่
แต่ว่าหลังบ้านจะเป็น partner อีกคนหนึ่งใช่
ทีม
แสดงว่ามีโอกาสที่แบบแฟนๆไปเจอ
ก็จะเจอเรา
ได้ค่ะใช่ ก็จะเจอเราบ้าง บางทีบางคนมาโชคดีจังหวะอยู่ร้านก็ อ้าว เจอกันก็ Say Hi กัน
เข้าร้านบ่อยไหมคะ
เราก็ลง
ไม่บ่อยมาก แล้วแต่สลับวนเวียนไปเรื่อย
เอ
ๆ
เออ แต่เราก็ลงมือทำเองหมดเลยไหมคะ
อ
แบบถ้าเราอยู่ ถ้าได้อยู่
ถ้า โอ้ ถ้าอยู่จริง ๆ ก็จะให้เด็กที่ train ทำแหละค่ะ เพราะว่าเขาน่าจะมือนิ่งกว่าเรา
ค่ะ
เพราะบางทีเราทำให้ตัวเองทำได้อยู่ แต่ลูกค้าเราก็จะแบบ เอ๊ะ เราไม่ค่อยได้ทำบ่อยไง เรา เรารู้สูตรก็จริง
อืม
แต่ว่ามือเราอาจจะไม่นิ่งเท่าคนที่เรา train น่ะค่ะ
คิด
เดียมีอะไรที่อยากจะทำอีกไหมฮะ
เออกำลังคิดจะทำอะไรอีกเปล่า
เออ จริง ๆ เดียก็มีนะ แต่ว่าแค่อยู่ใน ในใจอะนะคะ ยัง ยังไม่ได้ออกเป็นรูปเป็นร่าง
เออ
จริง ๆ ก็อยากจะทำผ้าไทยต่อเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าอยากจะเอามาตัดเป็นแบบที่ modern มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ที่บ้านเราทำแบบผ้าถุง เป็นเสื้อผ้าฝ้ายปกติใส่แบบว่าธรรมดา แต่เดียเชื่อว่าผ้าย้อมครามเนี่ยเอามาทำได้หลายแบบมาก ถ้าตัดเป็นทรง modern อย่างเงี้ย เดียว่าก็น่ารักอีกแบบหนึ่ง ก็เลยมีคิดไว้ในใจเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่ได้เป็นรูปเป็นร่างนะคะ
ก็คือจะต่อยอดจากสิ่งที่ที่บ้านมี
ใช่ เพราะเรามีวัตถุดิบอยู่แล้ว เรามีทีมอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าไม่น่าใช่เรื่องยากค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้เป็นไงคะที่บ้านขายดีไหมคะผ้า
คือทุกคนน่ะคิดว่าเราขายดีมาก แต่ก็อยากจะบอกว่าคือผืนที่น้องใส่อะคือมีแค่สามผืนทุกคน
ใส่
อ่
เออ
ณตอนนั้นน่ะนะคะ
า
แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้แบบน้องก็คือต้องรอเป็นเดือนเลย เพราะว่าวิธีการทำผ้าไทยไม่ได้ง่าย เราเราทอมือทุกอย่างเป็นแบบว่าเส้นที่ต้องทำด้วยมือแล้วเป็นชาวบ้านจริงๆทำอะค่ะ ก็รอเป็นเดือน แต่ว่าตอนเนี้ยเริ่มทยอยส่งออกไปบ้างแล้วล็อตแรกก็เริ่มได้แล้ว ทุกคนก็บอกดีใจมากได้ใส่แล้วได้เห็นของจริงแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ออเดอร์เยอะไหมคะออเดอร์ออเดอร์เยอะไหม
แสดงว่าหลังเออหลังจากที่น้องใส่คือออเดอร์ก็แน่นเลยใช่ไหมคะ
ยอมรับจริงๆค่ะว่ามีผลมากๆ คือน้องก็คือซอฟต์พาวเวอร์จริงๆ คือมีผลไม่ได้เป็นแค่ร้านเดียวนะคะ ทั้งตลาดผ้าทุกคนก็หันมาสนใจในการใส่ผ้าไทยผ้าย้อมครามกันมากขึ้น ทุกคนที่ขายย้อมครามอยู่แล้วก็ขายดีกันมากขึ้น ก็เขียนขอบคุณกันใหญ่เลย แล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะที่เหมือนเศรษฐกิจขับเคลื่อนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชาวบ้านที่เขาทำอะค่ะเขาก็ได้งานมากขึ้นด้วย อย่างเดียก็เพิ่มค่าแรงให้เขาด้วย ให้เขามีกำลังใจ ให้เขาได้เห็นว่าแบบเห็นไหมว่ามีคนสนใจผ้าไทยของเราเยอะขึ้นนะ
จะมีคอลเลกชันไหนส่งให้น้องเขาใส่อีกไหมคะ
ยังยังไม่มีเลยค่ะ เอาจริงๆนะเดียไม่ได้คาดหวังเลย แล้วก็ไม่คิดว่าน้องจะใส่ด้วย เพราะว่าเหมือนเขาอะแค่แค่เอ่ยปากว่าอยากไปอยุธยา เพราะว่าเขาไม่เคยไปเลย เดียก็เลยคิดว่าอ่ะได้สิเราก็มีเวลาว่างอยู่เราไปกัน แล้วก็ไหนๆจะไปวัดแล้วเราทำผ้าไทยอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นใครเพื่อนเราทุกคนคือเราอยากตัดให้ใส่อยู่แล้ว
ให้อยู่
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ตัดไว้ให้ก่อนเลือกเลยอยากใส่ผืนไหน แล้วเขาก็เคาะผืนนี้พอดีก็เลยเป็นความโชคดีแหละค่ะ
เออ
แล้วเขาก็รู้สึกว่าอุ๊ยใส่แล้วสวยน่ารักจังเลยเขาก็ happy ที่จะใส่ก็ต้องขอบคุณ
เขาเขาบอกไหมทำไมเขาถึงอยากเขาชอบใส่ผืนนั้นที่เขาใส่
ลายนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าพอดีสุดเพราะว่าเขาเขาเขาเอวเล็กแล้วเขาก็สะโพกเล็กมาก
อ๋อ
เออ
คือผืนอื่นเนี่ยอาจจะตัดใหญ่ไปนิดนึงไงเดียก็กะกะไซส์เอาอะค่ะเขาเลยบอกว่าอันนี้ใส่พอดีเข้ารูปที่สุดเขาก็เลยเคาะผืนนี้
แล้วเดียได้บอกลิลิซ่าไหมว่าตั้งแต่ยูใส่อะตอนนี้คือแบบ
บอกเดียก็บอกว่าดูดิตอนนี้คือแม่คุณแม่ แต่น้องก็แซวว่าคุณแม่ดังไปเลย
เออเออ
แม่เราเพราะว่าทุกคนนักข่าวต้องมาสัมภาษณ์คุณแม่
โทรหาแม่
แม่ก็รับสายตลอดทั้งถามตอบเรื่องผ้าด้วยตอบนักข่าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
ก็ก็ครึกครื้นดีค่ะ น้องก็แซวๆว่าโอ้โหแม่ดังใหญ่เลยนะ น้องก็ดีใจค่ะที่แบบเขาเรียกว่าไงเหมือนกับทำให้เออเขาก็เหมือนกับ happy แหละที่เขาสามารถส่งส่งผลต่อแบบสิ่งรอบข้างได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่เรื่องผ้านะคะ เรื่องวัดด้วย
เออ
เออ
เราก็ไปวัดพระแม่นางปลื้มใช่ไหมคะก็ทางเจ้าอาวาสแล้วก็ทางคนวัดก็โทรมาขอบคุณเดียโทรมาทางเบอร์แม่ บอกว่าขอบคุณคุณเดียมากเลยนะ ที่แบบพาคุณลิซ่ามา เพราะว่าช่วงโควิดอะวัดอะเกือบจะล่มไปแล้วตั้งแต่น้องมาคนก็ตามมาเต็มเลยคือเขาก็ดีใจอะค่ะ เจ้าอาวาสก็เหมือนกับว่ารู้สึก happy อะเนาะที่แบบว่าวัดกลับมามีคนมาไหว้อีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อย่างนี้ในเอา
เหมือนหน้าวัดมีป้ายแบบป้ายว่าวัดนี้ลิซ่ามาเยือน
เออ ตามรอยตามรอย
ตอนนี้เหรอหรือว่า
ใช่
เขาทำเป็นเรื่องเป็นราวแล้วตามรอยลิซ่าเป็นจุดเลย
ไม่ได้ตามเลย อ๋อเหรอคะก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไทยไปละกัน
เออ
เอออย่างนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะรอบหน้าถ้าน้องมาเราจะไปสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่ไหนอีกไหมคะ
ค่ะ ยังไม่รู้เลยเอาจริงๆทุกอย่าง plan ของเราคือเป็น plan ที่เร่งรีบไปหมด
เออ
บอกวันสองวันอ่ะพรุ่งนี้ไปแล้ว เราจะไม่ได้รู้อะไรล่วงหน้ากันเท่าไหร่เลยค่ะ แล้วเราก็ไปหลายวัดนะอยุธยาเรามีเวลาแค่ครึ่งวันแต่เราไปสามถึงสี่วัดเลยนะวันนั้นนะคะก็ happy เดียก็อยากให้เขาใช้ชีวิตให้เต็มที่อ่ะกลับมาไทยทั้งทีอยากไปไหนบอกเลยเดี๋ยวพาไป
แต่เหมือนมาครั้งนี้หลายคนก็ชมว่าเหมือนน้องจอยมากแบบ
เขาก็ happy เราก็พาไปทำกิจกรรมแบบหลายอย่างเหมือนกันกับเพื่อนๆน้องได้ไปหลายๆที่ค่ะ
อืมแล้วก็อย่างงานของเราละ
เออเป็นยังไงบ้างช่วงนี้
ละครจะมีเล่นไหม
คือว่า
หลายคนคิดถึงหลายคนคิดถึง
มีมีค่ะแต่ว่าคืออาจจะเรื่องคิวด้วยนักแสดงแต่ละคนในเรื่องอาจจะแบบว่าคิวไม่ตรงกันก็พยายามจะถ่ายเร่งถ่ายกันอยู่เหมือนกันค่ะก็เลยน่าจะ
อืม
on ปีหน้าเลยอะค่ะต้นต้นปีหน้าจะมีให้ทุกคนได้เห็นกัน
อันนี้คือเริ่มแล้ว
อา
ก็ยังฝากด้วย
ใช่ไหมฮะเดียร์น่าเริ่มเปิดกล้องถ่ายแล้ว
เริ่มแล้วค่ะไปได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะค่ะใช่
มีแฟนๆถามถึงเยอะไหมคะเมื่อไหร่จะมี
ถามถามจริงๆอ่ะเดียก็นึกว่าจะ
หายหน้าไปเยอะอะไร
on ปีนี้แหละแต่ว่าอาจจะหลายๆอย่างมันทำให้แบบว่าติดขัดนิดหน่อยเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าปีหน้าอาจจะเหมาะกว่า
อืม
อันอันนี้คือสาบภูลังกา
ไม่ค่ะเอ่ออันนี้เป็นเรื่องที่ถ่ายกับช่องวันแต่ส่วนเอ่อส่วนเรื่องสาปภูลังกาเนี่ยจะเริ่มเปิดกล้องจริงๆคือพฤศจิเลยเพราะฉะนั้นก็น่าจะกลางปีหน้าแน่เลยอ่ะเพราะว่าเป็นละครเกี่ยวกับพญานาคเพราะฉะนั้น
โอ้
ซี จี อะไรอย่างเงี้ยแน่นแน่นอน
อืม
แต่ก็รู้สึกว่าน่าจะขลังนะ
กด กดดันไหมเดียร์น่าเพราะว่าหลายคนที่เล่นบทเนี้ยบทพญานาคอะไรเงี้ยจะแบบมีชื่อ
กดดันน่ะ
คาดหวัง
เสียงอะไรเงี้ยเออ
จะปังทุกคนอ่ะ เออ
เดียก็กดดันเหมือนกันนะคะแต่ อืมกดดันกดดันเพราะว่าจริงๆอ่ะเราก็เป็นคนอีสานด้วยแหละเดียก็รู้สึกว่า happy นะที่พี่แดงยื่นบทนี้มาให้อ่ะค่ะเราก็รู้สึกอ่าเราต้องรับไปแหละเราก็ทำให้เต็มที่
มีไปขอไว้ไหมคะแบบว่าไปไหว้ขอท่านอะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าขอให้แบบต่างหากอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ขอค่ะแต่ว่าจริงๆอ่ะเรานับถือพญานาคอยู่แล้วเราไปไหว้ทุกครั้งก็ขอให้แบบเป็นงานที่ดีอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาแล้วก็นั่นแหละค่ะ
ต้องไม่ขึ้นทำไหมเนี่ย
หนูเคยไปขึ้นแล้วนะครั้งหนึ่ง
จะต้องมีแล้ว
อ๋อ
แต่ในในเรื่องน่ะต้องไปแน่นอน
อ
เออ
น่าจะต่างจังหวัดล้วนๆแน่นอนนะคะก็เตรียมเลยเตรียมใจเลย
า อืม เพราะว่าเคย เคยขอแล้วเคยได้ อะไรอย่างงี้ไหมคะ แบบสมหวัง อะไร
ไม่แน่ใจไม่ได้ขอแบบ
อา
คือเดียเป็นคนไม่ค่อยขอพรแบบเป็นอย่าง
อ
อืม
ๆเดีย
า
รวมรวม
จะขอแบบรวมๆมากกว่าเพราะว่าเดียไม่ค่อยมีเรื่องเฉพาะเจาะจงว่าขออันนี้ขอให้ได้อย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีไม่กล้าขอด้วย
อา ค่ะ
กลัวจะเยอะเกินไปก็เลยเอา
เออ แต่
รวมๆแล้วกัน
เออ แต่คือเชื่อเลย
เชื่อค่ะค่อนข้างเชื่อเพราะว่าเป็นคนอุดรด้วยแล้วก็เกิดตรงนั้นด้วยก็จะเห็นอะไรหลายๆอย่างก็รู้สึกว่าก็เชื่อค่ะ
อืม
มีขอคู่บ้างไหมคะมี
อันนี้
อะไรนะคะ
ขอคู่บ้างไหมคะ
ขอ
ความ
อุ๊ย
คู่เหรอ
รักความรัก
<laughs>
ไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีเพราะ
เออ
ไม่มี
ว่ามีอยู่แล้วหรือว่า
แล้วหรือยังไง
หรือว่าเออ
อา ก็มีคนคุยอยู่แล้วด้วยล่ะ
อ
อ่าเปิดตัว
ค่ะ
า
ใช่
ไหมล่ะเราก็อยากเห็นกันบ้างอะไรอย่างงี้
เอ่อยังไม่รู้สิยังยังไม่อยากเปิดเพราะว่าอยากจะให้ความ private เขาด้วยค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นคนนอกวงการเรารู้สึกว่าเออเขาก็อาจจะไม่ค่อยชินกับความแบบว่าที่คนรู้เยอะหรือเป็นที่จับจ้องเรารู้สึกว่า
นานยังนานยัง
คุยมานานยังคะ
นานแล้วค่ะ
กี่ปี
มาโอ้ถามเป็นปีแล้วเหรอคะ
เอออยากรู้ไง
เอออยากรู้พี่ทายกันไว้อยู่ว่าเท่าไหร่อยากรู้ว่าตรงกับที่พี่ทายป่ะ
เออ สาม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ๊ย
สักสาม
จริงปะเนี่ย
เนี่ย
อุ้ยแล้วทำไมถึงแบบว่าไม่มีเล็ดลอดออกมาให้พวกพี่จับได้ล่ะยังมันยัง
จริงๆค่ะใช่
เออ
ไง
เนียนนะคะเก่งมาก
เออ
<laughs> คือถ้าเจอใครยังไง กับ
ไม่ค่ะก็เป็นเอ่อเป็นเพื่อนของรุ่นพี่อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เราก็เจอกันในในกลุ่มแล้วก็เลยคิดว่าก็คุยจากการเริ่มคุยกันแล้วก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆอะค่ะแบบไม่ได้รีบร้อนอะไรแล้วก็อ่ะคุยกันรู้เรื่องแล้วก็เป็นคนจิตใจดีอยู่ด้วยแล้ว happy ก็รู้สึกว่าก็คุยกันมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้แต่ว่าไม่ได้หวือหวา
เคยเคยอยู่ในเคยเคยอยู่ในไอจีบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยไม่เคยลงเลย
ใน story ไม่หลุด
คือเราตั้งใจ
เหรอ
มา
ที่จะไม่ลง
อะไรสักนิดนึงอ่ะ
มีไกลๆ
ไม่ไง
อา
แต่ทุกคนไม่มีใครสังเกต
เออ
เออ
มีแบบเป็นท่อนแขนนาฬิกาอะไรเงี้ย
ค่ะ ไม่มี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 อะไรแบบนั้นค่ะ
เออ ถ้าพี่ไปถ่ายดูก็จะไม่เห็นแล้วใช่ไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ
คือคือเขาขอที่จะเป็นส่วนตัวหรือว่า
ซึ่ง
เขาก็ไม่ได้ขอหรอกค่ะแต่เขา
หรือว่าเราเลือกตัดสินใจเอง
ไม่เกรงใจเขา
ก็แล้วแต่เราด้วยแต่เราก็รู้สึกว่าแบบนี้เดียก็ว่า happy ดีนะเดียว่ามันไม่ค่อยวุ่นวายดีอะค่ะมันไม่ต้องหวือหวาหรือไม่ต้องเป็นที่รู้จักก็ได้อะเพราะว่าก็ใช้ชีวิตง่ายดี
อืม อืม
อา
แต่ว่าไม่ได้ปิดนะทำทุกอย่างไปห้างปกติเลยแต่แค่อาจจะคนไม่ทันได้สังเกตมากกว่า
แล้วคิดว่าเมื่อไหร่ไหมคะที่อาจจะแบบเปิดตัวบ้าง อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่งงานเลย
แต่งงานเลยหรือยังไง
โอ้ยทำไมถามเออตอบยากเลย
เออ
ก็เรื่อยๆไปก่อนนะคะยังไม่ได้แบบว่ารีบร้อนอะไร
อา
ถ้ามีคน
เขาโตกว่าเยอะไหม เขาโตกว่าเยอะไหม?
เยอะค่ะเยอะ
โอ้ แสดง
เรียบ
เป็นผู้ใหญ่
ว่าสเปกเราอยู่แล้วเหรอ ผู้หย่งผู้ใหญ่อะไร
ใช่เราชอบผู้ใหญ่ค่ะชอบผู้ใหญ่แต่เด็กก็ชอบ
อา <laughs> เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
แซวแซวแซว
เดียประทับใจอะไรในตัวเขาอ่ะถึงแบบเนี่ย
เออเอาชนะใจเรา
อ๋อ
เพราะเหมือน
ได้ไหม?
ประทับใจเหรออืมจะรู้สึกว่านิสัยแหละคุยกันแล้วรู้สึกว่าเป็นคนที่ตั้งใจฟังในเรื่องที่เราเล่าอยากจะรับฟังเรื่องของเราดูดูใส่ใจแล้วก็เป็นคนอ่อนโยนนะคะที่ชอบเขาตรงนั้นเลยใช่นั่นแหละ
เราไม่ค่อยเปิดใจ อืม ถ้าต่อไปมีคนถ่ายรูปมาแล้วบอกว่าไปเจออะไรอย่างเงี้ย
ไปเจอ คนนั้นไหม <laughs> น่าจะต้องใช่แล้วไหมอะไรอย่าง
ถึงตอนนั้นเราก็ต้องยอมรับแล้วใช่ไหม
ยอมรับยอมรับก็คือใครถามก็ตอบตลอดนะคะแต่แค่แบบว่าเราอาจจะไม่ได้เด่นในเรื่องนี้
ไม่มีคนถาม
ไม่ได้เดี๋ยวเรื่องนี้
ด้วย
ยังไม่มีคนถามเลยเนาะ
ไม่มีคนถามแล้วก็ใช่ไหมไม่มีคนถามจริงๆเราก็เลยไม่รู้จะไปเล่าอะไรยังไงด้วยอะค่ะ
ไม่ก็
มันก่อนหน้านี้ถามก็เราก็บอกว่าไม่มีไม่มีไง
ยังไม่ชัวร์ด้วยแหละเราก็รู้สึกว่าเอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยพูดดีกว่าประมาณนี้นะคะ
อันนี้คือเขาขอเราเป็นแฟนเลยเองเลยไหม
อ๋อขอเป็นแฟนเหรอ
เป็นเรื่องเป็นราว
ไม่ได้มีพูดอะไรอย่างนั้นเลยอะเหมือนคุยกันไปเรื่อยๆแล้วรู้สึกว่าเออคนนี้แหละที่น่าจะพิเศษหน่อย
อา
เป็นอย่างนั้นมากกว่าใช่ค่ะ